โอเค สวัสดีนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ สามารถที่จะเป็น เรียกว่ารูปแบบของลำดับเลขคณิตได้นะครับ ตัวอย่างวันนี้ก็จะ มีความยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับบอกว่าจงเขียนลำดับ นะครับจงเขียนลำดับเลขคณิตนะครับ เมื่อกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำหนดมาแค่2พจน์ก็คือ a 6เท่ากับ25แล้วก็ a 20เท่ากับ81ซึ่งสิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้แค่ a 6ถูกไหมครับ เรารู้แค่ a 6 a 6 25แล้วก็ a 20เท่ากับ81เรารู้แค่นี้ แต่ทีนี้เองเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นลำดับเลขคณิต เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสองพจน์เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับสูตรถูกไหมครับมันจะต้องเกี่ยวข้องกับสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d อันนี้คือสูตรของลำดับเลขคณิตถูกต้องไหม ลำดับเลขคณิตถูกต้องไหมครับอันนี้คือสูตรของมัน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะต้องเอาค่าที่เขากำหนดมาให้2ค่านี้นะครับมา หาค่า ทีนี้เขาบอกว่าจงเขียนลำดับเลขคณิตหมายความว่าเขาให้เราเขียนตั้งแต่พจน์ที่1ถูกไหมครับจนถึงพจน์ที่2 3 4อะไรก็ว่าไปถูกไหม เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือ เราต้องหาค่า d ให้ได้ก่อน ถูกไหมครับเราต้องหาค่า d ให้ได้ก่อน เพราะว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้เนี่ยก็คือเขากำหนด an มาให้ นะครับเขากำหนด an มาให้ an ของเราเนี่ยก็คือ a 6กับ a 20เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้เรารู้ an ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหาค่า d ได้นะครับทีนี้เรามาดู นะ ทีนี้พอเรารู้ an นะครับเราก็เอามาหาค่านะครับ จากตัวนี้นะครับ จากตัวนี้ เราก็จะได้ จาก an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราหาค่าตัวนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเอง เราก็จะได้ a นะครับ a 6ใช่ไหม a 6เท่ากับ a 1บวก n n ของเราก็คือ6ใช่ไหมครับคือตัวเดียวกัน โอเคไหม n ของเราก็คือ6คือตัวเดียวกันก็ลบ1คูณกับ d นะครับเราให้เป็นสมการที่1ไว้ก่อนติดไว้ก่อน โอเคนะครับ ต่อมา อีกตัวหนึ่งที่เขาให้มาก็คือ a 20ใช่ไหมงั้นก็ได้ a 20นะครับเท่ากับ a 1บวก20ลบ1คูณ d ให้เป็นสมการที่2โอเคไหม ทีนี้เปลี่ยนให้เป็นสีแดงก็ได้ นี้20ใช่ไหมอันนี้ก็ คือตัวเดียวกันก็คือ20จะได้ไม่งงแบบนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสมการก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราสามารถที่จะ หาค่าได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเอง a6 ของเราคือ อันนี้เดี๋ยวครูลืม แทนค่าเข้าไป a6 เขาให้มาเป็นเท่าไหร่25ใช่ไหม นี่ a6 เท่ากับ25ก็ a1 ใช่ไหมครับ บวก เท่าไหร่ครับ5ลบ1เหลือเท่าไหร่เหลือ 5d ใช่ไหม5d เป็นสมการที่1อันนี้ก็จะมา โอเคนะ ต่อมา a 20เป็นเท่าไหร่ครับ a 20เป็น81ใช่ไหมก็คือได้81เท่ากับ a 1บวก20ลบ1เป็น 19d ใช่ไหมครับเป็นสมการที่2เพราะฉะนั้นเองหา d ใช่ไหมหา d หาค่า d นะ หา d จากเอาสมการที่2นะครับลบ สมการที่1สมการที่2ลบสมการที่1หมายความว่า สมการที่2ก็คือมันจะมี2ฝั่งเห็นไหมก็คือฝั่งซ้าย ไหมครับก็คือเลข25กับเลข81ฝั่งขวาก็จะมี a 1 5d กับ a 1แล้วก็ 19d เห็นไหมครับ ถูกไหม สมการที่2ตั้งก็คือสมการที่2ก็คือ81ใช่ไหม เท่ากับ a 1โอเคไหม a 1บวก 19d อันนี้คือสมการที่2ใช่ไหม อันนี้คือสมการที่2สมการที่1ก็คือ25เท่ากับ a 1บวก 5d เป็นสมการที่1เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาลบกันถูกไหมครับสมการที่2ลบสมการที่1แล้วเราก็เอาฝั่งซ้ายก็คือเลข81กับ25ลบกัน ถูกไหมครับจะได้ เอาสมการที่2ตั้งคือ81ลบ25โอเคไหม แล้วก็เอาสมการที่2ตั้งก็คือ a 1ถูกไหมครับ a 1คือตัวนี้ ลบ a 1ถูกไหม แล้วก็ a 2ก็คือ 19d ถูกไหมครับลบ 5d อย่างนี้ ตัวนี้ก็ตัดกันเหลือ0ใช่ไหมตัวนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่11เหลือ6 7ลบ5เหลือ2ป่ะ7ลบ5เหลือ2เหลือ26ตอนนี้ฝั่งนี้ก็เหลือเท่าไหร่ เหลือ 14d ใช่ไหมเหลือ 14d จากนั้นเราก็หาค่า d ได้ใช่ไหมครับ เหลือ56ดิ เดี๋ยว7ลบ2เหลือ5โอ้โทษ เหลือ56โอเคไหม จากนั้นเราก็ นี่81ลบ25ก็เหลือ56งั้นเราก็หาค่า d ใช่ไหมแล้วก็ย้าย14จากคูณอยู่กลายมาเป็นหารก็คือ56หาร14ถูกไหมครับเราก็ได้ค่า d เท่ากับ4นี่ เห็นไหมเราได้ค่า d แล้วเห็นไหมครับ เราได้ค่า d แล้ว เดี๋ยวลบนี่ออกก่อน นี่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย สำคัญมากคือตัวนี้ หลักการ เห็นไหม สมการที่2ลบสมการที่1สมการที่2ลบสมการที่1หมายความว่าตัวเลขเห็นไหมครับ สมการที่2ลบสมการที่1สมการที่2ตั้ง ลบด้วยสมการที่1ตัวเลขลบตัวเลขเห็นไหม a 1ลบ a 1 19d ลบ 5d เห็นไหมครับตัวเลขลบตัวเลข a ลบ a 19d ลบ 5d เห็นไหมครับจากนั้นเราก็คำนวณหาปกติ14คูณอยู่กับ d ตัวนี้14คูณอยู่กับ d ย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นหารไงจากคูณก็ย้ายข้างฝั่งก็เป็นหาร ก็ได้ค่า d พอได้ค่า d แล้วก็หาค่า a 1ได้ถูกไหมครับตามสูตรของมัน ค่า d ได้แล้ว ทีนี้เราก็เหลือค่า a 1นั้นเราก็เอาค่า d เนี่ยไปหาค่า a 1ซะถูกไหมครับแล้วก็แทนค่าก็ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ หาค่า a 1ใช่ไหมหาค่า a 1ถูกไหมครับ จาก an เท่ากับ a 1บวก นี่ใช่ไหม แทน d เท่ากับ4ใน สมการเราจะแทน d ในสมการไหนก็ได้ใช่ไหมครับสมการเรามี2สมการ ก็คือสมการนี้กับสมการที่ นี้สมการ1กับสมการ2นะครับครู เลือกเป็นสมการที่1นะครับง่ายๆก็คือสมการที่1ก็คือ25เท่ากับ a 1 นะ a 1บวก5คูณ d d ก็คือ4ใช่ไหม นี่5คูณ d ก็คือ4เห็นไหมครับนี่ที่เราหาเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นก็เป็น25 a 1บวก5 4 20จะหา a 1ก็ย้ายตัวนี้ไปเป็นลบก็25ลบ20ก็เหลือ5แสดงว่า a 1เริ่มต้นของเราคือ5ใช่ไหม a 1เริ่มต้นของเราคือ5เพราะเวลาเราเขียนลำดับเลขคณิตก็คือตัวแรกก็คือ a 1ก็คือ5ถูกไหม ลำดับ เลขคณิต ตัวแรกก็คือ5ตัวที่2ค่า d คงที่ใช่ไหมค่า d คงที่คือบวก4บวก4ก็คือเท่าไหร่9ถูกไหมครับแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม9บวก13อย่างงี้บวก4ก็เป็น17แล้วก็บวกเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนอย่างนี้ ตัวนี้ได้มาจากไหนก็คือตัวแรกก็คือ a 1ก็คือ5เห็นไหม นำไปซึ่งตัวที่2ตัวที่2ก็คือเป็นค่าเท่าไหร่ก็คือเอาค่า d ที่เราได้มาเนี่ย ค่า d ที่เราคำนวณมาได้เนี่ยมาบวกเข้าไป เห็นไหมครับก็บวก4ไปเรื่อยๆอย่างนี้บวก4ไปเรื่อยๆ นะครับ มันก็จะได้ค่าลำดับ เบื้องต้นออกไปโอเคไหมอันนี้ก็คือคำตอบ นะครับนี่ก็คือคำตอบ